กันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาถึงใบหยกแล้วนะคะ นี่ค่ะใบหยก ตึกใบหยก
นี่ไงล่ะเสื้อขาวอย่างเงี้ยไปซื้อเสื้อขาวนี่ตัวละ100เนี่ย
เออเอาเออเดี๋ยวเดี๋ยวจะซื้อใส่
ซื้อไปใส่
ใส่เป็นชุดเลยนะ
เออ
มาเดี๋ยวกันมานี่มานี่มานี่กัน เดี๋ยวกันมานี่กัน ที่แลกเงินสิ
แกไม่ต้องมาถามฉันนะไปอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยที่แลกเงินตรงนี้แล้วนี่แหละเดี๋ยวกัน นี่ไงนี่ไงที่แลกเงิน
ไปกันไหนนะ
อันนี้เป็นธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย
ธนาคารอิสลาม
อ๋อเดี๋ยวบ้านนี้มันมีอยู่ นี่ค่ะนี่เป็นถนนถนนเข้าทางใบหยก นี่เป็นสถานที่ขายเสื้อผ้าเยอะแยะเลยค่ะ
ธนาคาร
ตรงนี้ ใช่เปิด ใบหยกนี่ ATM ค่ะใบหยกนี่คือตลาดเช้า ค่ะรู้อยู่ นี่ค่ะมาใบหยก บางเทศ นานแล้วไม่ได้มา เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เสื้อผ้าขาย เสื้อผ้าตอนนี้ก็ขายส่งคือขายส่ง เดี๋ยวไปแขก เห็นไหมเนี่ย เออ พามาดูค่ะพามาดูค่ะ เห็นไหมคะ สวยด้วยค่ะ มาที่ลองคอนนะคะ วันนี้ก็เยอะแยะเลยค่ะเสื้อผ้าเห็นไหมคะ พามาดูค่ะมาดูกัน อันนี้จะเป็นตลาดกันนะคะ ตลาดขายเสื้อผ้าขายทุกชนิด ขายที่นี่เลยค่ะเห็นไหมเยอะไหมเสื้อผ้า นี่แหละเขามาซื้อตรงใบหยก เดี๋ยวไปแลกเงินก่อนไปค่ะ มาเดินไปทางนี้มาค่ะมาดูค่ะ นะคะเป็นใบหยกสวยด้วย สถานที่ใบหยกนี่ตึกนั้นพังแล้วค่ะ ค่ะ เป็นตึกใบหยก อันนี้ตึกใบหยกมันก็เก่าแล้วเนาะนี่เนาะ ก็เป็นตึกใบหยกค่ะ ค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในใบหยกค่ะถ้ามีอะไรขายบ้าง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ